ฟังด่วนๆกันเลยครับคุณผู้ชมครับมาเกาะติดอัปเดตสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราประจำวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองห้าหกเก้า ที่ต้องบอกเลยว่าชะตาขาดครับเขมรโดนแล้ว ไทยรุกคาด
Perimeter looks secure, moving up.
ไฟเขียวปิดล้อมธรรมดาพร้อมกับฮุนเซนหมดสภาพครับล่าสุดเนี่ยไปโวยเกาหลีซะแล้วนะครับเรียกว่าอาจจะหนีวุ่นเลยก็ได้ส่วนอีกจุดหนึ่งพื้นที่หนึ่งครับก็เป็นบริเวณชายแดนกองทัพภาคที่สองที่เขมรก็ยังป่วนไม่เลิกโดยเฉพาะการเผชิญหน้าประจันหน้ากันนะครับเรียกว่ามีคลิปออกมาเยอะแยะมากมายซึ่งเราเองก็เพิ่งปฏิบัติการฟ้าสางครับรุกคืบเขมรตั้งแต่เช้าตู่ปิดรั้วตู้คอนเทนเนอร์สำเร็จทันทีเขมรก็มาประท้วงแต่ไม่ทันแล้วนะครับก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทำเอาเขมรเนี่ยกระอักกระอ่วนใจกันเลยทีเดียวแต่ว่าทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเรามาอัปเดตและก็ติดตามกันเลยครับคุณผู้ชมครับโดยเรามาเริ่มจากสถานการณ์ล่าสุดกันก่อนนะครับเรียกว่าเปิดปฏิบัติการตั้งแต่เช้าตรู่เลยครับที่ทหารไทยเราเนี่ยตึงกำลังก็มีการเผชิญหน้ากับทหารเขมรครับที่นำคณะทูต
Copy, watching the valley. Affirmative, on your six.
เอ โอ ที เนี่ยลงพื้นที่สังเกตการบริเวณแนวชายแดนธรรมดาจุดที่มีจีนเทาอยู่เต็มไปหมดนั่นแหละครับเราก็มีการวางรั้วลวดหนามแต่แล้วเนี่ยเขมรก็ยังมีการก่อกวนยั่วยุโดยเฉพาะจีนเทาครับที่มาป้วนเปี้ยนอยู่แนวรั้วลวดหนามและก่อกวนทหารไทยเราอย่างต่อเนื่องซึ่งก็เลยทำให้ล่าสุดเนี่ยเมื่อช่วงเช้าตรู่ที่ผ่านมานะครับทหารกัมพูชาจำนวนหนึ่งถึงกับต้องเดินทางมาลงพื้นที่เลยครับเพราะว่าฝั่งกองทัพไทยเราเนี่ยเปิดปฏิบัติการตั้งแต่เช้ามืดวางตู้คอนเทนเนอร์แล้วปรากฏว่าเขมรที่มีอาวุธครบมือเลยครับก็เข้ามาประจันหน้าเข้ามาเผชิญหน้าแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็สามารถวางตู้คอนเทนเนอร์ได้สำเร็จนะครับเขมรก็พยายามจะขัดขวางนะกับการตั้งตู้คอนเทนเนอร์ของไทยเราซึ่งเราก็ยังมีจัดกำลังนาวิกครับดูแลความปลอดภัยรวมถึงเข้าติดตั้งตู้คอนเทนเนอร์เสร็จสิ้นเรียบร้อยโดยสิ่งที่มันผิดแปลกไปก็คือฮุนเซนครับมีการส่งจีนเทาออกมาพูดคุยกับไทยเราด้วยซึ่งเหมือนเป็นการชนนะครับที่ไม่ได้เอาด่านเขมรเนี่ยมาคุยกับไทยเราตรงๆแต่ว่าเอาทุนจีนเนี่ยมาคุยกับไทยเราก็เป็นเหตุผลที่เราตั้งรั้วปิดซะเลย และที่มันสังเกตชัดที่สุดนะครับคือชาวจีนรายนี้เนี่ยเป็นชาวจีนที่พูดภาษาเขมรคล่องมากนะครับมีพฤติกรรมก็คือก่อกวนเจ้าหน้าที่อย่างรุนแรงครับพยายามที่จะพังรั้วลวดหนามหีบเพลงและก็ใช้หัวโขกทำร้ายเจ้าหน้าที่ของไทยเราซึ่งเผชิญหน้ากันมาหลายต่อหลายครั้งนะครับแต่ว่าพอเราเริ่มขนย้ายตู้คอนเทนเนอร์เข้ามาเนี่ยชาวจีนคนนี้ก็เดินนำทหารเขมรนะและก็เดินนำคณะ เอ โอ ที ซึ่งเป็นคณะสังเกตการระดับอาเซียนนะโดยเข้ามาประชิดฝั่งไทยเราทันที เอ โอ ที ของเขมรเนี่ยอาจจะเป็น เอ โอ ที ปลอมหรือเปล่าเพราะว่าถ้าเกิดเป็น เอ โอ ที อาเซียนเนี่ยคนนอกจะห้ามเข้าโดยเด็ดขาดนะครับโดยเฉพาะจีนเทาเนี่ยเรียกว่าแทบจะเข้ามาไม่ได้แต่สุดท้ายทำไมเขมรถึงให้ชาวจีนรายนี้เนี่ยเดินนำคณะ เอ โอ ที ได้แล้วพอมาถึงก็มีการโวยวายแบบหนักหน่วงนะครับซึ่งมีปฏิกิริยาที่ไม่ดีกับฝั่งไทยเราแต่ว่าสุดท้ายก็ทำอะไรไม่ได้นะครับเราก็ปฏิบัติการตั้งแต่ช่วงเช้ามืดนะช่วงที่เขมรยังไม่ตื่นพอมาแล้วเนี่ยก็ไม่ทันนะครับเราปิดตายไปเสียก่อนซึ่งจุดที่เราปิดเนี่ยตอนนี้ปิดเพียงแค่หนึ่งฝั่งเท่านั้นแต่ว่าถ้าเกิดเราปิดอีกหนึ่งฝั่งครับเท่ากับว่าเขมรหรือว่าจีนเทาเนี่ยน่าจะใช้ถนนเส้นนี้ไม่ได้เลยชาวเขมรหลายคนหนึ่งกับครวญครางหรือว่าจีนเทาหลายคนหนึ่งกับครวญครางครับบอกว่า ต้องมายืนเฝ้ามองกับแผ่นดินและก็สิ่งปลูกสร้างเนี่ยที่ถูกปิดล้อมเอาไว้และก็สูญเสียมันไปตลอดกาลอ่ะถ้าเราปิดหัวปิดท้ายปิดทั้งถนนเนี่ยก็น่าจะเป็นผลดีกับทหารไทยเรานะครับไม่ต้องคอยมามีปัญหาไม่ต้องคอยปวดหัวกับทั้งเขมรเองและก็จีนเทาเองที่ขับรถวนเวียนกวนประสาทกันแบบนี้เกือบทุกวันซึ่งก็ยังมีอีกหนึ่งสิ่งที่เราต้องเฝ้าระวังเลยครับเพราะเขมรยังฉลาดนะครับก็ยังมีการติดตั้งกล้องวงจรปิด ซี ซี ที วี ครับซึ่งสามารถหมุนได้และซูมได้ตรงเสาไฟไว้ตรวจการฝั่งเราด้วยเป็นสิ่งที่เขมรฉลาดนะครับฉลาดทุกอย่างฉลาดแกมโกงขนาดเราปิดตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยเขมรก็ยังจะมีการสังเกตการด้วยการติดตั้งกล้องนะครับซึ่งอันนี้เราห้ามไม่ได้จริงๆเพราะว่ามันอยู่ในดินแดนฝั่งของเขมรแต่ว่าได้แค่ดูแต่ทำอะไรไม่ได้นะครับโดยเราเนี่ยขนตู้คอนเทนเนอร์ไปทั้งหมดห้าสิบตู้นะครับก็ตั้งแนวรั้วเป็นเขตชายแดนเลยส่วนอีกจุดหนึ่งพื้นที่หนึ่งครับที่เราต้องเฝ้าระวังแบบสูงสุดเหมือนกันก็เป็นกองทัพภาคที่สองแหละล่าสุดเนี่ยมันมีคลิปออกมาเยอะมากครับที่มีการเผชิญหน้ากับทหารเขมรหลายต่อหลายครั้งหลายต่อหลายคราวครับเราก็ประนีประนอมนะเขมรจะยอมออกไปไหมส่วนใหญ่เนี่ยเชื่อได้ว่าเป็นเขมรที่เดินลุกล้ำเข้ามาและก็จะมีการตีมึนว่าเคยเดินตรงนี้อยู่แล้วคือมันเห็นภาพแบบนี้เยอะมากนะครับเป็นฝ่ายเราที่ต้องไล่เขมรลงไปตลอดแล้วเขมรก็ไม่ยอมครับพยายามขึงขังพยายามจะเดินอยู่อย่างต่อเนื่องซึ่งก็มีการประจันหน้ากันหลายต่อหลายพื้นที่หลายต่อหลายจุดโดยเฉพาะช่องบกกับบริเวณแนวรบเขาพระวิหารนะครับก็เป็นเหตุผลเดียวที่เรายังไม่สามารถไล่เขมรตกเขาลงไปได้ก็ต้องเผชิญหน้ากันแบบนี้เพราะว่าอยู่เขาลูกเดียวกันแตกต่างจากเนินสามารถศูนย์ปราสาทตาควายนะครับที่ก่อนหน้านี้ก็มีการเผชิญหน้าเช่นเดียวกันนะแต่ล่าสุดเนี่ยไม่เห็นเขมรสักรายเดียวกับเนินสามห้าศูนย์ปราสาทตาควายเพราะว่าเราเนี่ยไล่เขมรตกเขาไปทั้งหมดก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งจุดครับที่ต้องเฝ้าระวังสูงสุดเช่นเดียวกันและก็สังเกตการแบบเข้มงวดนะเพราะเขมรช่วงนี้รู้สึกว่าจะมาแบบคนละทิศคนละทางครับแบ่งงานกันทำธรรมดาก็อีกงานหนึ่งกองทัพภาคที่สองเนี่ยก็อีกงานหนึ่งกองทัพภาคที่หนึ่งก็อีกงานหนึ่งนะครับหรือแม้แต่คณะทูตสังเกตการและก็การฟ้องร้องต่างๆเนี่ยล่าสุดกัมพูชาฟ้องโลกอีกแล้วกับปราสาทเขาพระวิหารครับก็มีการพาสื่อต่างชาติเนี่ยสำรวจความเสียหายบริเวณในตัวปราสาทและก็มีการอ้างว่าทหารไทยเราเนี่ยยิงถล่มดูดูครับสิ่งที่เขมรใส่ร้ายมาซึ่งมันส่วนใหญ่เนี่ยก็เป็นแค่สะเก็ดระเบิดเท่านั้นเราไม่ได้จงใจยิงตัวปราสาทครับแต่เขมรใช้ฐานที่มั่นเป็นตัวปราสาทมากกว่าเราก็เลยต้องถล่มให้ตรงเป้าก็เรียกว่าล่าสุดเนี่ยเขมรฟ้องสื่อนานาชาติอีกแล้วนะครับถ้าจำไม่ผิดน่าจะฟ้องมาประมาณสามครั้งได้แล้วก็มีการส่งเรื่องไปยังมรดกโลกเนี่ยประมาณสองครั้งได้แต่ว่าไม่ได้มีความคืบหน้าเพราะว่าเขาไม่รับนะครับแต่นี่ก็ต้องยอมใจนะที่เขมรยังไม่ยอมแพ้ถึงแม้ว่าหน่วยงานต่างๆองค์กรระดับโลกจะไม่รับก็ตามครับแต่ก็ยังพาสื่อต่างชาติเนี่ยออกมาชี้ชัดเลยครับว่าตัวปราสาทเขาพระวิหารนั้นเกิดความเสียหายแล้วก็มีการพาสำนักข่าวของฝรั่งเศสเลยนะครับลงไปที่ดูความเสียหายหลังจากการปะทะตลอดหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาซึ่งเขมรเนี่ยมีการออกมาชี้แจงด้วยนะครับว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นการสู้รบเต็มรูปแบบเมื่อปีที่ผ่านมาครับโดยการใช้เครื่องบินรบปืนใหญ่รถถังและกำลังภาคพื้นดินซึ่งความเสียหายส่วนใหญ่เนี่ยเขมรอ้างว่าเกิดจากการยิงปืนใหญ่และก็การโจมตีทางอากาศของฝั่งไทยเราโดยเฉพาะการสู้รบในเดือนธันวาคมเนี่ยทำให้ส่วนต่างๆของปราสาทเสียหายถึง สี่ร้อยยี่สิบ จุดในการปะทะเดือนกรกฎาคมครับมีความเสียหายเพิ่มเติมอีก หนึ่ง ร้อยสี่สิบสอง จุดดูดูครับกว่า ห้าร้อย จุดนะที่เขมรอ้างขึ้นมาและเขมรครับก็ยังบอกว่าจะหารือกับองค์กรมรดกโลกนะเพื่อกำหนดแนวทางการบูรณะต้องใช้เวลานานซึ่งจะใช้งบประมาณมหาศาลด้วยอ่ะเรื่องงบประมาณก็เข้ามาอีกส่วนหนึ่งแล้วนะครับแต่ก็อย่างที่ผมบอกเลยครับในท้ายที่สุดเนี่ยเราก็มีหลักฐานชัดเจนแล้วก่อนหน้านั้นเนี่ยทางสหรัฐอเมริกาก็บอกว่าเป็นเรื่องปกติที่เขมรจะใช้ตัวปราสาทเนี่ยเป็นบังเกอร์เป็นที่กำบังแล้วเราทำเนี่ยมันก็เหมือนไม่ผิดเป็นเรื่องปกติเหมือนกันที่เราจะทำลายบังเกอร์ของเขมรนะครับเพราะว่าทางการไทยเราเนี่ยเคยระบุว่ากัมพูชาใช้ตัวปราสาทพระวิหารครับเป็นฐานที่มั่นทางทหารด้วยทำให้สูญเสียสถานะพื้นที่คุ้มครองตามกฎหมายระหว่างประเทศแต่ตำรวจกัมพูชาที่ประจำการอยู่พระวิหารกล่าวโทษว่าไทยเราเป็นฝ่ายยิงถล่มอย่างหนักจนเกิดความเสียหายทั่วทั้งพื้นที่และก็อ้างว่าไทยเราเนี่ยต้องการทำลายตัวปราสาทก็อย่างที่บอกนะครับเราไปโต้แย้งเขมรไม่ได้หรอกเพราะว่าเป็นประเทศที่ป้ายสีเก่งนะครับโบ้ยให้ไทยเราอย่างเดียวกับความผิดทั้งหมดทั้งที่ชาติของตัวเองเนี่ยใช้เป็นฐานที่มั่นทางทหารเองส่วนอีกเรื่องราวหนึ่งครับยังมีอัปเดตคุณผู้ชมรับทราบกันล่าสุดฮุนเซนลามปามครับเขมรลามปามไปถึงเกาหลีใต้เพราะมีการยื่นประท้วงต่อเกาหลีด้วยครับกับการใช้เครื่องบินฝึกเกาหลีใต้เนี่ยโจมตีพลเรือนในการรบกันครั้งล่าสุดที่ไทยเราใช้เครื่องบิน ที ห้าสิบ ครับส่งไข่ให้กับเขมรเองเรียกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ไม่แพ้กันนะครับสื่อเกาหลีใต้เนี่ยถึงกับรายงานออกมาเลยว่ารัฐบาลกัมพูชาครับได้มีการยื่นประท้วงต่อกรุงโซลหลังกล่าวหาว่าเครื่องบินฝึกความเร็วเหนือเสียงรุ่น ที ห้าสิบ ที เอช ที่เกาหลีใต้พัฒนาและส่งออกให้ไทยนั้นถูกนำไปใช้โจมตีเป้าหมายพลเรือนครับส่งผลให้รัฐบาลเกาหลีอาจจะต้องพิจารณาเพิ่มเติมเกี่ยวกับการส่งออกให้ไทยเราแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเหมือนการโบ๊ะแตกของเขมรเหมือนกันนะครับเพราะโยงมาเรื่องเกี่ยวกับการใช้เครื่องบินรบเกาหลีใต้เนี่ยส่งขายให้กับกัมพูชานะครับแต่ว่าเกาหลีก็โยงอีกเรื่องนึงก็บอกว่าเกาหลีใต้เนี่ยกำลังร่วมมือกับปราบปรามอาชญากรรมออนไลน์ขนาดใหญ่โดยเฉพาะการต่อสู้กับขบวนการแก๊งคอลเซ็นเตอร์แก๊งสแกมเมอร์แล้วตอนนี้สามารถจับกุมผู้ต้องสงสัยราวหนึ่งร้อยสามสิบคนภายในสองเดือนซึ่งอันนี้เป็นมุมมองจากสื่อเกาหลีแล้วก็นักวิเคราะห์เกาหลีนะครับเขามองว่าหากกัมพูชายังคงหยิบยกประเด็นการใช้เครื่องบิน ที ห้าสิบ ที เอช โจมตีพลเรือนเนี่ยอาจจะส่งผลต่อการอนุมัติส่งออกอาวุธให้กับไทยเราในอนาคตเพราะกฎหมายเกาหลีใต้ครับเปิดช่องให้จำกัดการส่งออกได้หากเสี่ยงกระทบสันติภาพความมั่นคงและก็ก่อให้เกิดความขัดแย้งทางการทูตแต่ว่าสุดท้ายแล้วตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้มีอนุมัติอะไรมติอะไรออกมานะก็คือการส่งออกอาวุธให้กับไทยเราเนี่ยจะดำเนินการเป็นปกติอยู่เพราะว่าไทยเราถือว่าเป็นพันธมิตรสำคัญมากๆของอุตสาหกรรมป้องกันประเทศเกาหลีใต้โดยมีความร่วมมือหลายโครงการเลยครับตั้งแต่การจัดหาเรือรบไปจนถึงระบบปืนใหญ่อัตราจร เค เก้า ทำได้อย่างเดียวครับก็คือต้องรอคำชี้แจงจากรัฐบาลเกาหลีใต้นะว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างแต่ว่าการที่เขมรส่งเรื่องไปแบบนี้เนี่ยถามว่ามันกระทบกับไทยเราไหมก็ถือว่ากระทบพอสมควรเลยแต่อย่างที่ผมบอกแหละยังไม่มีมติอะไรออกมานะครับยังส่งออกให้ไทยเราเหมือนเดิมถึงแม้ว่าเกาหลีใต้จะระงับการส่งออกก็ตามเนี่ยสุดท้ายเราก็ยังมี อาวุธที่พร้อมรบกับเขมรเนี่ยไปอีก สองถึงสาม ปีเลย ถ้าเกิดว่าเขมรอยากจะลองดี ดูสิ่งที่เขมรเบี่ยงเบนประเด็นครับถือว่าเป็นการเบี่ยงเบนที่เข้าเป้าเหมือนกันนะครับเบี่ยงเบนจากสแกมเมอร์ไปบอกว่าเฮ้ยเกาหลีคุณส่งอาวุธให้กับไทยเรานะอย่างเครื่องบินรบ ที ห้าสิบ ที เอช เนี่ยไทยเอามาโจมตีเขมรส่วนเรื่องสแกมเมอร์เนี่ยเกาหลีก็ตอบโต้เหมือนกันนะว่าจะปราบเหมือนเดิมครับคนละเรื่องกับการที่เขมรเรียกร้องมายังเกาหลีใต้ก็เป็นเรื่องที่ต้องเฝ้าระวังติดตามกันเหมือนเดิมนะครับและที่สำคัญไปกว่านั้นเนี่ยหลายจุดหลายพื้นที่เราก็สามารถควบคุมได้แต่เขมรยังยั่วยุไม่เลิกเหมือนกันกลัวอย่างเดียวครับก็คือกลัววางทุ่นถ้าเกิดว่าเขมรมีการวางทุ่นมาผมว่าสันติภาพนี้เนี่ยมันจะไม่เหมือนเดิมอีกแล้วคงต้องรออัปเดตติดตามกันหลังจากนี้นะครับเอาล่ะในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับชายแดนไทยเราแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย
ถอยถอยถอย
เรื่องเรื่องมันนั่งเนี่ยเหรอ
ไปไป
จำเลย
คนละครึ่ง
ไป
คนละครึ่ง
คุณจะ
จำ
ดึงก็ดึงดิระเบิด
ครับครับ
เอาตายก็ไปก็ไป
ดึงก็ดึงดิ
ชอบ
ไปก็ไปเหมือนกัน
ดึงดิ
ชอบ
เอาดิดึงก็ดึง
ชอบ
ดิ
ชอบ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 เพ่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 ชอบ
เดี๋ยวคุยคุยกันก่อนคุยกันก่อน
ไม่คือ
ลงไปลงไป
ให้มัน
ลงไป
เดี๋ยว
อ๋อเดี๋ยวตัวหน้า
คือตรงเนี้ยเอาเดี๋ยวอย่าเพิ่ง
มันนาน
ให้มันเคลียร์บริเวณนี้ก่อนหัวหน้าหัวหน้าฟังผมก่อน ให้มันเคลียร์บริเวณนี้ มันจะได้ไม่เหนื่อยกัน ต่างคนต่างรับคำสั่งข้างบนเหมือนกัน อย่างเงี้ย
ก็ทำไม
គាត់ថាឲ្យយើងចាញ់ពីត្រេះទៅគាត់ដេញយើងទៅហើយ
หา
ឥឡូវបើជាមេឲ្យនៅហ្នឹង
บอด
ผมก็ถอย
คำสั่งคำสั่งเจ้านายให้มันอยู่นี่ก่อน
ខ្ញុំ អត់មកបើជាថ្នាក់លើមកទេ
ก็ถอยแค่นี้เดียว แล้วผมก็มีหน้าที่รับคำสั่งเหมือนกัน คือดันออกไปเหมือนกัน เพราะว่าพื้นที่ตรงเนี้ยให้มันพื้นที่มันโล่ง
ឲ្យให้ผมไปไปยังไม่ได้โตอัดเติ้ลบานเต้
ผมไม่ได้ให้ไปนู่นให้อยู่แค่นี้ให้หมดสายตากัน
นี่เดินไปแค่สิบเก้าตรงเนี้ย
ไม่ต้องประชันสายตากัน
គាត់សួរថាអីណាមេវេរណាមកមេមេគិតមកហើយនេះមេគិតមកនិយាយហើយឲ្យទៅហៅមេគិតមកហៅហៅមក
អត់អត់មានมีទេ
ไป
អត់មានទេកម្លាំងកម្លាំងកម្លាំង
ไป
เดี๋ยวฝั่งนู้นจะขึ้นมา
ไป
กำลังทางยมน้อยได้ตัวบางมันถอยเท่า
โอเควาง
ครับ
ไป
เอาตามนั้นเราจะได้
ถอยไป
ดังเข้าไป
ถอยถอยถอยก็คือถอย
ครับ
ไม่แล้วไม่มีอะไรขึ้นมาอีกแล้วถอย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 เท่านั้น
แค่นี้
อย่าไปจับระเบิดนะ
เออได้ไปถอยไปวางถอย
ชอบเต้า
ไม่
ชอบจำคน
คุณจะดึงเกมอะไรนานขนาดนี้ไม่ได้
ไปผู้กอง
ไป
บางเงินมีบาง
โอเคมามาไป
กำลังทางยมเริ่มไม่ได้
รถรถ
ถอยถอยถอยไปไปถอยไป
การปะทะกันเกิดขึ้นไป
ฮะ ไปแดนไทยไปพาน้องไป พาไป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 ผมก็ไม่อยากมีปัญหาเหมือนกัน
ไปไป
ចាំតកត មួយទេ
ไม่ไม่ถอยถอยถอยก่อน
ก็มีบางเจ้าสองรอบนี่
ไปคุณไม่ต้องมาดูเกมอะไรหรอกไป
ដឹង ហើយដឹងហើយ បងបាទ ដឹងហើយ
บางปรับมีบางไทย
បាទ
โอ้กำลังเหรอ
ปืนปืน
เฮ้ยถือเข้ากองไก่นั่นเอามือฮะ
อยากปะทะใช่ไหม អត់អីទេអត់អីទេ អត់ទេ
เอา เอามือออกจากกองไก่
អត់ទេ
เนี่ย
เดี๋ยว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 
เออ
អត់អីទេអត់អីទេ
ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ดูนะดู
ไอ้ต้นไม้อ่ะ
ไปหลบอยู่ต้นไม้ออกมาด้วย
ก็รายงาน